สวัสดีครับผม Dorigin นะ วันนี้เราก็จะมารีวิวแกะกล่องสุ่มไวเบิร์นเทลละกันนะ มันเป็น BX อะไรนะฉลาม BX 24เหรอมา BX 24อ่ะเราจะมารีวิวในการแกะกล่องสุ่มไวเบิร์นเกลกัน
ใช่ BX 24ครับ
BX 24นะครับ ซึ่งทุกคนก็น่าจะสงสัยแล้วว่าไอ้เลขที่ผมเขียนอยู่ข้างบนนี้คืออะไร มันคือน้ำหนักของเบนะ ซึ่ง วันนี้ผมใช้ทฤษฎีในการชั่งน้ำหนักของกล่องนะครับ มาใช้ว่าเราจะได้ตัวหน้ากล่องไหม ซึ่งผมไปหาข้อมูลมาแล้วว่าตัวหน้ากล่องของไวเบิร์นเกลเนี่ย น้ำหนักอ่ะมันจะอยู่ประมาณกลางๆของทั้งหมดนะ ซึ่งกลางๆหมายความว่าไงคือมีน้ำหนักอยู่30 40 50เนี่ย3น้ำหนัก50 30 40 50น้ำหนักของไวเบิร์นเกลอยู่ประมาณ40นะจะอยู่กลางๆ เพราะฉะนั้นผมก็เลยได้ทำการซื้อมาทั้งหมด5กล่องแล้วก็ได้ทำการชั่งทั้งหมด5กล่องแล้วมา แม่ง <laughs> โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะเรียงจากน้ำหนัก มากไปหาน้อยนะ ซ้ายไปขวาอะไรมากสุดวะ นี่
อันนี้
อ่ะโอเคอ่ะจะเรียงจากน้ำหนัก 91.9 กรัมนะครับ .8 .5 .3 แล้วก็ .0 นะครับ ซึ่งตามทฤษฎีเราแล้วมันอยู่กลางๆ เพราะฉะนั้นเราต้องเปิดกล่องนี้ก่อนนะครับ ถ้าทฤษฎีเราเป็นจริงสามารถเอาไปใช้กันได้นะ <laughs> โอเคนะครับ เราจะเปิดกล่องนี้ก่อน นะครับอ่ะ
เริ่มเลย
เริ่มเลย แม่งเลย ด้านไหนวะเอาถูกแล้ว ชึบ ชึบเอาข้างล่างไม่มีซะหน่อย
อ่ะ
เอ้าสิ เฮ้ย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 ลืมเลยว่ามันสามารถคือซองสุ่มกล่องสุ่มมันจะมาเบตัวสีดำแบบนี้นะวิธีการดูแบบแรกแบบเบสิกเลยก็คือเราคำเอาดูชิ้นส่วนได้แต่มันมีอีกวิธีหนึ่งที่เขาดูกันก็คือ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เขาจะดูตรงป้าย สแกน QR code เรามาดูกันว่า มันจะเป็น QR code อะไรนะให้ฉลามดูดีกว่า
อ่า
เรียกอะไรฉลาม
01
เฮ้ยจริงเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย
01คือหน้ากล่องนะ
เออ 01เอ้ย 01 01ว่ะ
เฮ้ยจริงเหรอไหน 01เฮ้ยทฤษฎีเราได้ผลเหรอ เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย 01
เฮ้ย 01จริงๆนะเดี๋ยวนะไหนเฮ้ย01จริงๆนะดูดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยงั้นเปิดงั้นเปิด
เฮ้ย งั้นเปิดเลยเปิดเลย
เปิดเปิดเลยเปิดเลย
เฮ้ยทฤษฎีเราเป็น
เฮ้ยทฤษฎีเราได้อยู่กลางๆ
จริงว่ะเผื่อเราจะได้ไปเวิร์นเกล2กล่องเลยปะเนี่ย
เออ <laughs>
อ่ะจริงไม่จริงไม่รู้อ่ะ อุ้ย ขาด เราขอ แยกมาเป็นซองก่อนแล้วกันนะอันนี้เป็นตัวเพิ่มน้ำหนัก
แผ่นเพิ่มน้ำหนักเอาไว้หลอก
เอาไว้หลอก แต่มันหลอกเราไม่ได้หรอกเราทศนิยม2ตำแหน่ง เครื่องชั่งเรามันโหด
อะไรนะจะมีเกียร์บอลใช้เหรอ
ทิ้งไป โอเคเราจะเบิกอาวุธสุดแข็งแกร่งมากของเราก็คือกรรไกรซึ่งเรารู้แล้วมันเป็นเบรกส่วนหนึ่งแน่ๆถ้าโรงงานแม่งไม่หลอกเราอีกทีหนึ่ง นะครับเราเปิดไปที่ตัวเบสก่อนเลยนะครับ อ้าวแน่นอนไวเบิร์นเกลสวยงามกล่องแรกเราก็ได้เลยว่ะเอาเรื่องเอาเรื่องจะจัด
เอาเรื่องจัดเขียวแสบตา
เขียวแสบตาเลย ดูรัชเชดของไวเบิร์นเกลดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับโอ้สีเขียวมรกตนะครับออกเขียวแบบ เขียวผักเนาะ
เขียวพญานาค
เขียวเขียวพญานาค โซนนั้น โซนอีสาน แกไม่รอดแน่ คนอีสานส่วนบิดก็เป็นเกียร์บอลนะอันนี้แก๊งเรายังไม่มีเลยนะครับนี่เป็นตัวแรกเลยของแก๊งเรานะครับ
เฮ้ย
ก็จะทำการประกอบ ก่อนเลยใส่รัชเชดก่อน รัชเชดเป็น580นะครับ บิดเป็น GB เนาะ เกียร์บอล
ใช่
ก็จะ สวยสดงดงามตามท้องเรื่องแบบนี้เลยนะครับ ทำไมมันไม่ค่อยโฟกัสวะ เอ้ย โอเค นะก็จะสวยสดงดงามแบบนี้นะครับ ขอโฟกัสกล้องแป๊บหนึ่ง นะฮะ โอเคนะ ได้ไปละหนึ่งตัวนะครับ ขอปรับมุมกล้องแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวไปตัดเอาอีกทีหนึ่ง
มาเริ่ม น้ำหนักต่ำสุดคิดว่าน่าจะเป็นตัวไหน
เรามาเอามาเรียงใหม่อีกรอบหนึ่ง
อ่ะ ไป
เราจะเริ่มแกะตรงกลางกันก่อนไหมหรือว่าเราจะไปต่ำสุดเลย
อ่ะกลางก่อน
กลางก่อนเหรอกลางมี2อันแล้วตอนเนี้ย
เอาตัวนี้
ใกล้เคียงสุดใช่ไหมโอเค
ใช่ ไป
แยกไว้ มาเรามาแกะอีกตัวหนึ่งกันเลยนะฮะ ข้างล่างไม่มีซะหน่อย โอเค นี่เรามาลุ้นกันเหมือนเดิมนะครับผมเจอละอันเนี้ย
อ่ะส่งใบไหม
ส่งไปให้ฉลามเลย
ฟุ๊บ03อ่ะ
03หรอ03ตัวไหนวะ
03
03เป็นเฮ้ยเราก็ถือว่าได้เกียร์บอล2อันเลยนะ03เราได้เป็นอะไรนะในแลนช์นะครับ460 GB นะ ก็ถือว่า เราได้ไนแลนด์มาเพิ่มทีมอีกตัวหนึ่งนะครับ ขอ แกะออกมาก่อน นะครับ โอเค มันดำนี่หว่าลืม คิดว่าเปิดมาแล้วปุ๊บจะเจอเลย
ไนแลนซ์ไนแลนซ์
โยนแบบอย่างไม่ใยดี การ pre-order ครั้งนี้น่าจะหวังว่าหลายๆคนน่าจะได้ไวเวิร์นเกลมาครอบครองกัน เยอะขึ้นเนาะ
อืม
โอเคแกะที่ base ก่อนเลยแล้วกัน มาดูว่า ในแลนสีม่วงจะสวยงามขนาดไหนนะครับ ได้อยู่ ดูรัชเชดเลยรัชเชดเป็นเหมือนจะเป็น560ใช่ไหมเมื่อกี้ดูหลังกล่องมา560เหมือนของเลออนคอเลยนะสีเนี้ย
ใช่ใช่ห้าไม่ใช่สี่อ่ะ
460สีเดียวกับเลออนคอเลยแต่เลออนคอเป็น5
ใช่ใช่สวยสวย
แล้วก็บิดเป็นเกียร์บอลสีดำ
ดุดันไม่เกรงใจใคร
ดูนั้นไม่เกรงใจใครนะครับ ก็ประกอบเลย
เย่ในที่สุดก็มีไนท์แล้ว
นี่นะครับ โอเค
มีทั้งริวงะทั้งไนท์ละ
มาทีนี้ให้หลามเลือกดีกว่าว่าเราจะเปิด กล่องไหนก่อน
อ่า อยากดูเรือนคอลองตัวเนี้ยเออ
เรอนคอ กล่องเบาสุดหลามคิดว่าเป็นเรอนคอใช่ไหม
ใช่ใช่เรือนคอมันเบา
อยากเปิดเองไหม
ไปเลย
เปิดเลยนะ
ไปเลย
อ่
สิงโตสีแดง
ะไปลุ้น
ชุบ04
04เป็นไวเปอร์เทลนะ สีฟ้า
เอ้ยใช่เหรอไวเปอร์เทลเหรอ เอ้ยไวเปอร์เทลมันหนักไหมอ่ะ
มันก็ไม่หนักมากเท่าไหร่ เป็นไวเปอร์เทลสีฟ้านะฮะ
ครับ04
04จริงๆ คาดว่าเนี่ยเราซื้อมา5กล่องคิดว่าจะมีซ้ำไหม
เราคิดว่ามีงูทุกสียัง
ฮะ เราน่าจะขาดงูสีเดียวคือสีเหลือง
<laughs> ไม่มีน้องเหลือง
ไม่มี น้องงูเหลืองแต่ไม่มี
อ๋อโอเค ติดตามได้ที่ช่องไมรันเนอร์นะครับ
มาแล้วเนอะ ไวเปอร์เทลด้วยสีเนี้ยสวยชอบมากเลยว่ะ น่าจะเป็นคู่หูเลยหรือเปล่า สีฟ้าๆเนี่ย บิดได้มาเป็นแฟตนะแฟตจะออกสีแบบกลมๆหน่อยนิดนึง ส่วนรัชเชดได้เป็นอะไรวะ จำไม่ได้ รัชเชดมันจะได้เป็น560นะ
คล้ายๆกับตัวไวเปอร์เทลม่วง
ดีมากเลย คล้ายๆไวเปอร์เทลสีส้มอ่ะ
สีส้ม
แต่ว่าข้างในนี้ของเขาเป็นสีส้มแต่นี้เป็นสีน้ำเงินล้อตามตัวไวเปอร์เทลสีน้ำเงิน
สวยต่างกันนิดนึง
สวยนะ
สวยสวย
ตัวนี้ถือว่าสวยมากเลย
กล่องต่อไปเอาลองสุดท้ายแล้วกันจุด8กับจุด9
เอาไหน
เอาจุด8ก่อนจุด9เก็บไว้อยากรู้ว่าอะไร ทำไมมันหนักได้ขนาดนั้น
เลออนคอ
<laughs> แล้วคอหนัก
ใส่มาหลอก เอา
ปึ๊บ เฮ้ย01ว่ะ
เฮ้ย 01 2 ตัวเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจับมือจับมือ01 2ตัว
01 2ตัวจริงเหรอ
เออเนี่ย
เฮ้ยบ้าบอ
01 01
01จริงด้วย
เฮ้ย
เฮ้ยบ้าน่ะเราจะมี ไวเบิร์นเกลกัน2คนเลยหน้าตาเหมือนกันอย่างนั้นเหรอ
<laughs> เอาแล้ว
หลามได้ไวเบิร์นเกล2ตัวแน่เลย
เฮ้ย
เฮ้ย เราหลามอะเลือกไปเบิร์นเกลไปเลย
เอาเลยเหรอ
อันนึงอะ
เออเฮ้ย ว้าว
โยนเลย คุ้มจัด
<laughs> แล้วเขาใส่แผ่นหลอกมาเท่าไหร่
บอกเลยว่า
ทำไมน้ำหนักมันเยอะ
มือ ฮะอาจจะเป็นเพราะว่าดวงเรา <laughs> ดวงเราที่แบบพนักงานเขาบอกพนักงานก็ถามว่างั้นผมหยิบสุ่มๆไปเลยนะครับนี่ก็บอกเลยว่าพี่หยิบเลยครับ
เอาดวงเหรอ
<laughs> ไม่เหมือนเกลจริงจังเนี่ย
อุ้ยมันเกลจริงจังอ่ะ
เหมือนเกลจริงจังว่ะตกใจมากเลย ทำไมซื้อกล่องสุ่มอย่างนี้ทีไรคือได้หน้ากล่อง2รอบตลอดเลย ตั้งแต่นี่แล้วนะตั้งแต่ไวเปอร์เทล2สีส้มอ่ะ คือซื้อไปห้างแล้วซื้อมา2กล่องก็คือได้2ตัวเลย
เอาละประกอบเลยตัวที่สอง
สุดยอดมากเลย
มาตัวสุดท้าย
สวยมาก
ตัวที่หนักที่สุด
คิดว่าน่าเป็นรอนคอ ที่อยากได้เลย หวังที่จะอยากได้ตัวถัดไปนะ ไม่เป็น 02 ไม่เป็น 02 ก็ขอ 05 06 คงไม่เอา นะครับ ไปเรามีเยอะแล้วศูนย์ วิสาแอโร่
มีทุกสี
แทบจะมีทุกสีแล้วยกเว้นขาดสีจากกล่องอะไรนะ กล่องสนามอะ ขออะไรก็ได้อะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ่ะ
ฟึบ01ว่ะเฮ้ยเออ01
เฮ้ยจริงเหรอ ชิบหาย
เนี่ย เอ้ย
เดี๋ยวไม่ชัด
เฮ้ย01
ชิบหายขายดิอย่างเงี้ย <laughs> โอเคตัวเนี้ยไม่แกะแล้วกันอ่ะเก็บเลย
ไม่แกะอ่ะ เก็บเอาไว้ขาย
เก็บกลับเลยอันนี้เอ้ย
เอาบัง QR ไว้ก่อน
อันนี้ให้รู้นะว่า <laughs> เราขายเราเก็บกลับที่เดิมแค่แกะเช็คเฉยๆว่าศูนย์อะไรนะครับ
<laughs>
เก็บกลับเลยนะครับโอเค นะครับใครสนใจติดต่อมาได้นะกล่องหนักสุดแต่ว่าดันเป็นไวเบิร์นเกลนะ
เอ้ยมันจะเป็นเอ้ยมันใกล้เคียงก็คือมันจะเป็น91.1กับ91.8เอ้ย91.9กับ91.8จะเป็นสองกล่องเลย
เหมือนมันเอาตัวหนักสุดอะมาเล่นหมดเลยอะ
เออใช่ใช่
ว่าแบบหนักสุดต้องเป็นไวเบิร์นเกลเพราะฉะนั้นถ้าใครไปซื้อก็ลองหนักสุดเลยก็แล้วกันนะ
หนักสุดมันไวเบิร์นเกล
อาจจะเป็นตัวแร
ใช่ เฮ้ยได้ไวเบิร์นเกลสามตัว
โอเค เอ้ย นี่เก็บไว้ขาย ขายเท่าไหร่ดี <laughs> โอเคอ่ะเรามาเรียงกันว่าได้อะไรบ้างจริงจังนะอันนี้ไม่ได้โม้นะไวเบิร์นเกลอ่ะอันนี้จริงไวเบิร์นเกลอีกตัวหนึ่งอยู่ในนี้นะ
อ่ะ เออ อ่ะแล้วก็เอามาเทียบกล่อง08อยู่ไหน ไม่ใช่
อันนี้เก็บไว้สแกน
เนี่ย91.8เนี่ย
ตัวนี้ก็เป็นเบิร์นเกลนะที่เราชั่งได้ 91.8 นะครับแล้วก็อีกกล่องหนึ่งคือ 91.9 และกล่องหนึ่งคือ
9.9
91.5 ใช่ไหมที่มันอยู่ตรงกลางทีแรก
อืมใช่
คือกล่องหนักสุด3กล่องอ่ะเป็นเบิร์นเกลหมดเลยนะ บอกเลยว่าคนที่ ซื้อกับเราอะที่บางแค pre-order มา อาจจะไม่มีเสร็จใครได้ไปเวนเกลแล้วนี่ล่อมา3ตัวเลย
<laughs>
ชิบหาย
เฮ้ย
ไม่ตั้งใจอะก็บอกให้พนักงานเขาหยิบอะไรก็ได้หยิบมาเลยอะ โอเคใครสนใจก็ติดต่อได้ นะ <laughs> ครับ
เดี๋ยวปิดผนึกไว้ให้
ไปโอเคเราก็ได้เกลือมาแค่ถามว่าเกลือไหมก็
ไป ไม่เกลือสวยสวย
ไม่เกลือนะไม่เกลือ
แล้วตูดเป็นตัวนี้ด้วย
ไม่เกลือไอ้
เคลียร์บอลด้วย
Viper Tail ก็คือว่าคือหรูหราเลยนะครับแล้วก็นี้ ก็
สีดำดูดัน
ในแลน ดูดันไม่เกรงใจใครนะครับ โอเคมีตังซื้อตัวถัดไปละ
<laughs>
<laughs> โอเคไปปิดคลิป